3ของน้องเชลซีสกัด ทุ่มมาที่31กลับไปที่บาสหมายเลข7บาสมาที่เอิร์กอีกครั้งหนึ่งไม่ผ่านผู้เล่นของน้องเชลซี มาที่จานน้อยหมายเลข6ไม่ผ่านแคมปัสหมายเลข4บอลไปที่จ้าเอ๋ชงโชคณรงค์ หมายเลข22มาที่หมายเลข7หมายเลข7เติมมาเร็วลูกนี้สปีดจะพยายามป้ายเพื่อนที่หน้าปากประตูไม่ผ่านผู้เล่นของน้องเชลซีบอลกลับมาที่แคมปัสหมายเลข4ป้ายออกไปให้22มาที่เอิร์กมาที่เต้ น้องเชลซีโดยเอ็มได้บอลลูกนี้เอ็มบังบอลคืนไปให้จานน้อยหมายเลข6จิ้มคืนไปให้เซฟ เตะโด่งขึ้นมาให้ออฟหมายเลข3น้องเชลซีหมายเลข3ได้บอลมาที่หมายเลข16ลูกนี้บอล